แล้วหน้าตามันเป็นยังไงวะเนี่ย แม่ครับผมขอโทษนะฮะถ้าดูเทปนี้อยู่ เดี๋ยวขออนุญาตหาหน้าตาปลาสลิดก่อน เออเชฟตุ๊กตาฮะเออไม่ต้องทำก็ได้ครับรู้สึกว่าผมน่าจะอิ่มลูกชิ้นแล้วฮะมีตั้งสิบไม้พริกเผาครับ
อ๋อ ใครเผาอ่ะ
เดี๋ยววันนี้เลยอะไรแม่
อันนี้ใครเผา
ไม่รู้ใครเผา
พนมรุ้งภูมิใจเสนอ คุณซื้อเชฟทำป่วนกันให้สุดแล้วหยุดที่ความอร่อย และแขกรับเชิญที่จะมาป่วนกันวันนี้ก็คือ คุณเขต ธาราเขต นักแสดงสุดเท่มาดกวน ที่พกเอาความน่ารักมาป่วนทั้งแม่ค้าและเชฟของเราในวันนี้ และวันนี้คุณเขตต้องมาซื้อวัตถุดิบ เพื่อให้เชฟรังสรรค์เมนูที่คุณเขตอยากทาน แต่ว่าต้องห้ามบอกเชฟว่าจะกินเมนูอะไร และจะต้องห้ามถามพ่อค้าแม่ค้าด้วยนะคะ ว่าวัตถุดิบในเมนูนั้นจะต้องใช้อะไรบ้าง ส่วนโจทย์เพิ่มเติมสำหรับ อี พี นี้ก็คือ คุณเขต ธาราเขตต้องซื้อวัตถุดิบไม่ต่ำกว่า ห้า อย่าง ในงบทั้งหมดเพียง สองร้อย บาท และห้ามใช้เวลาเกิน ยี่สิบ นาทีในการเลือกซื้อวัตถุดิบทั้งหมด ส่วนเครื่องปรุงพื้นฐานไม่ต้องซื้อค่ะ เชฟเตรียมไว้ให้แล้ว และวันนี้คุณเขตจะซื้อวัตถุดิบตามเมนูที่อยากทานได้หรือไม่ ไปลุ้นกันค่ะ
พนมรุ้งคุณซื้อเชฟทำป่วนกันให้สุดแล้วหยุดกันที่ความอร่อยครับสวัสดีครับผมเขต ธาราเขตนะครับทุกคนนี่แนะนำตัวก่อนเลยนะฮะวันนี้นะครับเราอยู่กันที่ตลาดนานาเจริญลำลูกกาคลองสองนั่นเองครับผม วันนี้นะครับผมอยากทานเมนูนี้ฮะทุกคนข้าวผัดปลาสลิดนะ คุณแม่ทำให้ทานบ่อยด้วยนะฮะแต่จะมีความที่แบบบ้านๆเลยแบบอาจจะไม่ได้ decorate อะไรเยอะแยะครับวันนี้ครับผมเลยอยากให้เชฟตุ๊กตานะครับมาทำให้เขตกินครับว่าจะรสชาติใกล้กับรสมือแม่ที่ผมทำหรือเปล่าครับผม กติกาสำหรับรายการคุณซื้อเชฟทำเราในวันนี้นะครับก็คือต้องซื้อวัตถุดิบไม่ต่ำกว่าห้าอย่าง ในงบทั้งหมดเพียงสองร้อยบาท และห้ามใช้เวลาเกินยี่สิบนาทีในการเลือกซื้อวัตถุดิบทั้งหมดไปครับผมเดี๋ยวเราไปซื้อวัตถุดิบกันครับห้ามต่ำกว่าห้าอย่างในราคาสองร้อยบาท พริกครับผมกระเทียมพริกอ่ะถุงเอ่อถุงเท่าไหร่ครับผม อยู่ในงบสิบบาท อันนี้มะนาวมะนาวขายไงครับสามลูกยี่สิบสามลูกยี่สิบแป๊บนะแม่คำนวณอยู่สามลูกลูกเดียวเอาลูกเดียวเอาลูกเดียว ยี่สิบเจ็ดบาทฮะตอนนี้นะครับเราได้พริกกระเทียมมะนาวไปหาปลา ต้องซื้อปลานี่แหละทางนู้นปลานู้นทางนู้นปลานู้นเร็ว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 ปลานู้นเร็วเร็ว เอ่อหาซื้อปลาสลิดครับผม อ้าวไม่มีใครตอบผมสักคนเลย <laughs> มีปลาสลิดป่ะครับมีป่ะไม่มีเลยเหรอครับแล้วหน้าตามันเป็นยังไงวะเนี่ย <laughs> แม่ครับผมขอโทษนะฮะถ้าดูเทปนี้อยู่เดี๋ยวขออนุญาตหาหน้าตาปลาสลิดก่อน <laughs> ผมได้หน้าตาปลาสลิดแบบนี้ <laughs> โอ้โหมันใช่ปลาสลิดจริงหรือเปล่าเนี่ย โอ้โห นี่ถ้าเดินมางูนี่งูฉกแล้วนะ ดูที่เขาเขียนเนี่ยสลิดดุกนินเนี่ย โอ้โห ไปเดินวนตลาดไปเถอะ สวัสดีครับ เออไซส์ไซส์แบบนี้เท่าไหร่ครับ ครับ เข้าใจว่าเอากี่ตัวได้ ตังค์อะพอไหมตอนนี้สองร้อยห้าสิบเลยเหรอ เอาแค่หางได้ไหม ตัดหาง อ่ะลองดูว่าถ้าตัวเดียวเท่าไหร่ สามสิบเก้าบาทเฮ้ยเอาเลย เอาสองตัวครับ ตอนนี้ทั้งหมดสี่อย่างแล้วนะครับ ก็มีพริกเอ่อกระเทียม มะนาวนะฮะ และวัตถุดิบหลักเลยนั่นคือปลาสลิดอ่าครับ ขอบคุณครับ ตอนนี้ต้องให้ได้ไม่ต่ำกว่าห้าอย่างใช่ไหมครับผม เดี๋ยวขอไปซื้อพวกเครื่องเคียงแล้วกันนะ พวกแตงกวาหรืออะไรแบบนี้เนาะ แตงกวาขายไงครับแม่ ซื้อสองอัน ได้ใช่ไหม
จริงอยากให้ฟรีด้วยนะเนี่ย
ให้ฟรีก็ได้แม่ สองอันจ้ะ
จ้ะจ้ะเอาไปเลยจ้ะ
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ เอ่อ อันนี้ไม่มีอยู่ในกติกาใช่ไหมฮะ อันนี้ผมได้ฟรีนะฮะ ถือว่า ถือว่า ไม่ว่ากันนะ แม่ขอบคุณครับ กินลูกชิ้นดีกว่าทุกคน ตังเหลือ ชุดละสามสิบบาท อ่ะ เอาไป สองชุด เอาชุดเดียวสิ เดี๋ยวลาดไปเลยเลยครับผม ขอบคุณครับ อ่า ตอนนี้นะฮะเราเหลืออยู่ประมาณสี่สิบ สี่สิบเจ็ดบาท สี่สิบสองบาทประมาณนี้ ปลาเราก็ได้ครบแล้วนะฮะ
อย่าลืมน้ำพริกเผา
น้ำพริกเหรอ อุ๊ยเล็บปาก หาซื้อน้ำพริกก่อน เอ่อเชฟตุ๊กตาฮะ เออไม่ต้องทำก็ได้ฮะ รู้สึกว่าผมน่าจะอิ่มลูกชิ้นแล้วฮะ มีตั้งสิบไม้ พี่ครับน้ำส้มขวดหนึ่งครับ ผมซื้อไปเรื่อยจริงๆ อ่า อันนี้แหละ สวัสดีครับ อยากได้พริกเผาครับ
พริกเผาเหรอคะอ่าถุงเล็กสิบบาทถุงใหญ่
เอาถุงเล็กครับ ถุงเล็กครับผม สิบบาทครับ ขอบคุณครับ เออเหลือยี่สิบบาท เชฟตุ๊กตาอยากทานอะไรไหมฮะ เดี๋ยวผมซื้อไปฝากได้นะครับผม <laughs> เรามาสรุปกันฮะ เขตใช้เวลาไปทั้งหมด สิบสี่ นาทีด้วยกันครับผม และดูเงินที่เหลือนะฮะ เหลือ ยี่สิบสาม บาทครับผม แหมโหสบายมาก อันนี้เดี๋ยวเก็บเป็นค่าขนมกลับบ้านนะฮะ มาดูนะครับว่าเชฟตุ๊กตานะครับจะทำเป็นเมนูที่ผมอยากจะรับประทานหรือเปล่าครับ
นัดลูกชายไว้ทำไมยังไม่มาเนี่ยหายไปไหน
แม่ครับมาแล้ว
โอ้ยมาแล้วโอ
มาแล้วครับผม้สวัสดีครับ
ย หล่อนะเนี่ย
ดีใช่ไหมอันนี้คือชมใช่ไหม
ดีดีดีได้อะไรมามั่งเนี่ยท่าทางจะเยอะโอ้โห
เยอะเยอะมากครับ
กระเป๋าใหญ่ซะเปล่าเบาวิวเลยให้ทำอะไรให้กินเนี่ยทำไมมันมันดูเหมือนไม่มีอะไรมาเลยเนี่ย
เดี๋ยวรอดูผมก็อยากรอดูเหมือนกันว่าแม่จะทำอะไรให้ผมกินเหมือนกันอ่า
อ๋อจะเดาใจลูกชายแม่ถูกไหม
ครับผม
ล้วงลึกขนาดนี้เมนูต้องเด็ดแน่ๆเลย
อ่ะเอาอันดับแรกไปก่อนเลยครับแม่
อันดับแรกคืออะไรลูก
ลูกชิ้นครับ แม่หิวไหม
โอ้
อันนั้นวันนี้งั้นวันนี้เราไม่ต้องทำอะไรไหมเรากินลูกชิ้นอย่างเดียว
ซื้อมา ไม่ทำแล้วกินลูกชิ้นอย่างเดียว
เออเนาะจบๆไปเลย
อืม
อันนี้ฮะ พริก
อ๋อนึกว่าไม่รู้จักลองดูพริก
ครับผม
จินดาเขียวแดงอืม
อ่า กระทะ
กระเทียม
แฮ่พริกเผาครับ
อ๋อใครเผาอ่ะ
เดี๋ยววันนี้เลยอะไรแม่ <laughs> ไม่รู้ใครเผาแตงกวาครับ
โอ้ซื้อมาคู่ซะด้วยแตงกวา
มะนาวครับ
โอ้ทำไมน่ารักก็ให้ตังไปร้อยเดียวไงเนี่ย เอามาลูก
เขาให้น้อยมากปลาสลิด
ปลาสลิดมีอะไรอีกไปหาซื้อวัตถุดิบเพิ่มมาปะไปไม่เป็นแล้วแบบเนี้ย
นี่ <laughs>
จะอะไร
เดี๋ยวมีหนึ่งอย่างเดี๋ยวผมบอกแม่ปุ๊บแม่อ๋อเลย
อ๋อเหรออ๋อ
ยัง
ก็ยังเหรอ
<laughs> มีข้าวครับแม่
จะอะไร ข้าว
อ่า
โอ้ พอได้เห็นดาวเห็นเดือนมั่งแม่เลือกปลาสลิดก่อนเลย
อ่า
ถ้าถ้าถ้าข้าวกินกับแตงกวาเขาจะว่าเอาเนาะ ปลาสลิด
<laughs> ครับ
น้ำพริกเผา
อ่า
กระเทียมแตงกวาพริกมะนาวใช้หมดงั้นเดี๋ยวเรามาดูวัตถุดิบกับเครื่องปรุงกันเลยว่าสิ่งที่แม่เลือกทั้งหมดที่หนูซื้อมาแม่เอาหมดเลย
อ่าใช้หมด ครับ
แล้วก็วัตถุดิบปริศนาที่หนูให้แม่เมื่อกี้นี้คือข้าวแล้วเดี๋ยวไปดูซิว่าเครื่องปรุงมีอะไรบ้างแล้วแม่จะทำเมนูอะไรดูซิว่าจะตรงใจหนูไหมเเดี๋ยวเราไปดูกันเลยจ้า
ครับผม ไอ ไปดูกันครับอันดับแรกเลยนะฮะนี่ก็เป็นปลาสลิดนะครับผมแล้วก็มีแตงกวามะนาวพริกจินดานะครับผมกระเทียมแล้วก็พริกเผาครับ
อืม นอกจากนั้นก็จะมีเครื่องปรุงพื้นฐานที่ทุกครัวเรือนต้องมีอยู่แล้วในเมนูนี้แม่ขอแนะนำเป็นน้ำมันพืชนะน้ำปลาน้ำมันหอยน้ำตาลทรายซีอิ๊วขาวพนมรุ้งข้าวขาว
ครับ
สิบห้าเปอร์เซ็นต์ หุงสุกมาเรียงเม็ดสวยร่วนเป็นเมล็ดด้วยเห็นไหม
ครับผม
นะมันเหมาะมากเลยกับเมนูนี้แม่แอบคิดไว้ในใจแล้วไปดูซิว่าข้าวขาว
ครับ
สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของพนมรุ้งเขาเนี่ย
ครับผม
เมนูนี้จะเป็นยังไงเจ๋งขนาดไหนเดี๋ยวไปดูกันเลยจ้า
ไปดูกันครับ
บ้างปลาเป็นไหมลูก
ไม่เป็นเลยครับแม่
ไม่เป็นเลย
ครับดู
ทำอะไรเป็นบ้างเนี่ย
กินอย่างเดียวแม่
นั่นว่าแล้วไม่น่าเชื่ออ่ะหนูก็บ้างไหม
บ้างอย่างนี้อ๋อ
นอนมีดมันนี้นะ
วิทำไมเราต้องบ้างปลาครับ
ให้น้ำมันมันเข้าไปถึงตัวปลาข้างในมันจะได้สุกเสมอกัน
อ๋อ
เปิดกระทะก่อนเลยลูกอ่ะเราวอร์มน้ำมันไว้ก่อนเลยนี่ทอดปลาก่อน
อ่า ครับ ทอดปลาก่อนนะครับ
ทอดปลาก่อนเลยอันนี้นะ
กำลังดี
ใช้ไฟกลางถึงอ่อนนะลูกข้างในปลามันจะได้สุกทั่วถึง
ครับ
หนูก็ปิดฝา ถ้าเราได้กลิ่นโชยมาอย่างนี้นะ
ครับ
เริ่มฉี่ใหญ่ๆขึ้นมาเราเริ่มเปิดมาได้แล้ว
อันนี้ถือว่าเริ่มสุกแล้ว
เนี่ย อ่าข้างในนะสุกแล้วเหลืออย่างเดียวทอดให้กรอบถ้าเราปิดฝาไว้มันจะไม่กรอบวิธีการทอดปลาบางคนบอกว่ากรอบนอกทำไมข้างในไม่สุก
ครับ ครับ อ่าฮะ
เป็นเพราะอย่างนี้อันนี้แม่บอกเทคนิคให้นะ
ครับผม
นี่อ่ะแล้วก็ทิ้งมันไว้อย่างนี้
แม่ครับเราจะรู้ได้ไงครับว่าปลาเริ่มสุกแล้วแล้วก็แบบพร้อมทานแล้ว
อ่ะเหลืองแค่นี้พอเราผัดข้าวความร้อนของน้ำมันเนี่ย
ครับผม ครับ
เวลาเราตักแล้วเอาไปพักไว้ความร้อนของน้ำมันที่มันมันยังร้อนอยู่เดี๋ยวมันจะทำให้ปลาน่ะเหลืองเข้มกว่าของทอดทุกชนิดเลย
อ๋อ
ในส่วนของปลาเรียบร้อยแล้วก็ปอกกระเทียมจ้า
ปอกกระเทียมครับ
อ่าโอ้ยมีดอ่ะอ่ะหนูใช้มีดนะแม่ใช้มือ
อันนี้เอาไปทำอะไรแม่
กระเทียมเราจะทำเป็นสองส่วนนะอีกส่วนหนึ่งเราจะเอาไปทอดอันนี้อันนี้ส่วนผัดนะ
ครับ ครับผมอันนี้ไว้ทำอะไรครับแม่
อันนั้นไว้ทอดกระเทียมเสร็จเรียบร้อยแล้วแบ่งเป็นสองส่วนอันนี้เอาไว้เจียวไว้ทอดส่วนอันนี้ไว้ผัดเรามาดูเรื่องข้าวนี่เห็นไหมที่แม่บอกไว้ว่าจะต้องใช้ข้าวในลักษณะนี้นะ
ครับ อืม ครับผม ครับ
นี่มันเรียงเป็นเมล็ดเห็นไหมนี่
เรียงสวยเลย
นี่มันไม่เออมันไม่กอดกันเป็นก้อนมันไม่แฉะนี่หนูสังเกตไหมการที่เราจะทำข้าวผัดเนี่ย
ครับ ครับผม
หนึ่งข้าวต้องเย็นข้าวร้อนผัดไม่ได้เดี๋ยวมันพอผัดแล้วเม็ดมันจะหักพนมรุ้งข้าวขาว สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เขาเนี่ย
ครับ
หุงปุ๊บผัดปั๊บก็ได้ข้าวเขาไม่หักกลาง <laughs> เขาหุงสุกเสร็จเรียบร้อยแล้วสามารถผัดได้เลยเพราะว่าข้าวเขาเรียงเมล็ดสวยเห็นไหม
ผัดได้เลย อ่า
เออร่วนซุยอย่างนี้เลยผัดได้เลย
ผัดได้เลย
นี่เสร็จเรียบร้อยแล้วเมื่อกี้แม่ตักมาจากหม้อนะ
ครับผม
ก็สวยแบบนี้เลย
สวยแบบนี้เลย
เราปรุงรสเลยเพื่อเป็นการไม่รอช้าใส่น้ำตาลทรายลงไปเลยใส่น้ำตาลทรายลงไปเลย
ปรุงรสเลย ตาลทราย
น้ำมันหอย
น้ำมัน
น้ำปลา
น้ำปลาครับ
อันนี้สำคัญนะเราต้องรู้ด้วยว่าปลาสลิดของเราเนี่ยมันเค็มหรือเปล่ารสเป็นยังไงหนูต้องหัดชิมแต่สำหรับแม่ได้กลิ่นแม่ก็รู้แล้ว
เอ่อตัวปลานี่คือเขาจะหมักมาก่อนเหรอครับหรือ
อืม ใช่มันเป็นแดดเดียวไงเขาก็จะใส่เกลือไง
ครับผม
ทุกอย่างมันเค็มหมดเพราะฉะนั้นหนูก็เอาเบาๆเอานะลูก
ครับ
นี่เดี๋ยวเรามาแกะปลารอด้วยแกะปลาใส่ไปเลยนะ
ครับ โอเคครับ
แม่จะสอนวิธีการแกะปลาสลิดให้ดู แกะคีบตรงนี้ออกนะ
แกะไหน นี่เหรอครับอ๋อ
นี่เออแกะตรงนี้ออกนี่หนูทำนี้
แกะตรงนี้ค่อยๆแซะออกใช่ไหมครับ
ค่อยๆแซะออกนี่อย่างนี้นะ ยอมเป็นไหม
หย่อมหย่อมคือหย่อม
นวบนวมมันอะเขาเรียกอะไรวะบ้านเราเออเอาเอาอยากทำ
นวบ
อันนี้อ่ะ
เอออยากทำอะไรก็ทำ
เออเนี่ยนวบนวบมันอย่างนี้นี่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 ค่อยๆนี่กดเป็นอย่างนี้
อ๋อนวบอ๋ออ๋อค่อยๆอ๋อคือแบบ นี่ไงครับ
เอออ่ะ
ใช่ไหมแม่
อ่ะ
นี่
อ่ะเออนั่นแหละอ่ะ
นี่แหละนี่
กินได้ลองชิมดูดิจะได้รู้
กินได้ไหม
คนทำอาหารต้องลองชิมวัตถุดิบก่อน เออ ลูกแม่ไม่ต้องผัดกันแล้วไม่ต้องโอ๊ยไม่ต้องทำอะไรกันแล้ว เตรียมทุกอย่างเรียบร้อยแล้วปลาสลิดก็เรียบร้อยแล้วรออะไรอยู่ผัดสิคะคุณลูก
อ่า ครับ ครับผม
ใช้ไฟกลางก่อนเพื่อจะเจียวกระเทียมให้แม่ก่อน
ครับผม
อ่าหนูเอาน้ำมันใส่ลูกการที่เราจะเจียวกระเทียมเนี่ย
ครับ
เราจะไม่ใช้น้ำมันซึ่งร้อนจัดเหมือนเดิมถ้าเกิดว่าเราใช้น้ำมันร้อนจัดมันก็จะลงไปก็ดำแล้วไหม้เลย
อ๋อมันจะไหม้เร็วเลยอ่าได้แล้วครับ
เออ เห็นไหม
ครับ
หลังจากที่เราเอากระเทียมที่เราเจียวเมื่อกี้นี้ไปพักไว้ใช่ไหม
ครับผม
อ่าแล้วก็เอาน้ำมันเมื่อกี้นั่นแหละ
ครับ
มาใส่ใหม่
ใส่ใหม่นะฮะ
น้ำพริกเผาจ้า
น้ำพริกเผานี่เลย
ไม่รู้ใครเผาเอาผัดลงไป
อ่า
ใช้ไฟอ่อนๆนะไฟแรงอะเดี๋ยวหนูก็จะผัดไม่ทัน
อืม
ปัญหาก็จะเกิดแล้วทีนี้
ใส่ข้าวแล้วนะครับ นี่
โอ้ข้าวก็ดีเนาะ
ครับผม
มันไม่กอดกันเป็นก้อนที่สำคัญนะมันร่วนซุยมันเหมาะมากกับเมนูนี้บอกเลยว่าเหมาะมากๆเลยเนี่ยดูเห็นไหมเวลาแม่กดนะเม็ดไทยเม็ดมันเลยนะ
ครับ ไม่แตกหักครับผม
สังเกตที่ข้าวเห็นไหมมันร่วนซุยนะมันร่วนเรียงเมล็ดสวยงามตามท้องเรื่อง
เรียงมาได้สวยเลย
นี่ดูดูแค่แตะแตะเบาๆแค่นี้ไอ้ที่มันกอดกันมันก็หลุดแล้ว
ครับ โอ
มั้นไม่หักข้าวไม่หักข้าวก็ไม่หัก เสร็จเรียบร้อยแล้วหลังจากที่เราผัดเราก็ใส่ปลาสลิดลงไปเลยลูก
ครับ นี่ปลาสลิดลงไป
ส่วนปลาสลิดเนี่ยหนูจะหั่นชิ้นเล็กชิ้นใหญ่จะเอาไปสับไปอะไร อันนี้ตามใจหนู
ได้หมดเลย
แต่อันเนี้ยแม่อยากให้มันสวยงามตามท้องเรื่อง
ครับ
แม่ก็เลยใส่ให้มัน
อืมให้มันดูยิ่งใหญ่หน่อยนะ
ชิ้นใหญ่หน่อยเออ ให้มันดูอลังการงานสร้างให้มันเห็นว่าเป็นปลาสลิด
เอ
นี่ ควันขโมงโฉงเฉงอันเนี้ย
ครับผม นี่
ไม่ได้อวยนะแต่ข้าวเขาดีมาก
โอ้
การที่จะทำข้าวผัดต้องอย่างนี้เลย ข้าวต้องอย่างนี้เลยยังกินไม่ได้
กินไม่ได้ครับอ้าว
อ่ะ
อันนี้
นี่
อ๋อ เรานี่ไงเราซื้อมา
เครื่องเคียง นี่ตกลงชีวิตจะไม่ทำอะไรให้แม่มั่งเลยเหรอลูก เหตุผลที่แม่ต้องมีกระเทียมเนี่ยคือมันช่วยดับคาว
ครับ
แล้วมันก็จะได้อีกอารมณ์หนึ่งมะนาวจ้า
อ๋อ มะนาว
อ่ะหนูวางที่วางให้มันสวยๆลูกวางขอบๆเรียบร้อยแล้วจ้า เมนูนี้ถูกต้องไหม
ถูกต้องเลยครับแม่
นี่
โห น่ากินมาก
เมนูอะไรเนี่ยที่อยากกินเนี่ยเมนูอะไร
ก็คือข้าวผัดปลาสลิดครับ
แต่แม่บอกอะไรอย่างรู้ไหม
ครับผม
กับข้าวเนี่ยจะอร่อยอย่างเดียวไม่ได้นะ
ครับ
ข้าวต้องดีแล้วก็อร่อยด้วย
อ่า
อืมวันนี้แม่ก็เลยเลือกใช้พนมรุ้งข้าวขาว สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เป็นข้าวขาวที่มีส่วนผสมของข้าวหักใหญ่และหักกลางจากกระบวนการขัดสีทำให้ได้ข้าวขาวที่เมื่อหุงสุกแล้วขึ้นหม้อรสสัมผัสร่วนเป็นเมล็ดเหมาะสำหรับปรุงเป็นข้าวผัด ข้าวราดหน้าหรือข้าวราดแกงและเหมาะสำหรับเมนูข้าวผัดปลาสลิดของแม่ในวันนี้
สุดยอดมากฮะ
อืม
มา
มาแม่จะชิมอย่างเดียวแล้ว
ชิมแล้ว
ปกติเคยกินไหมเมนูเนี้ย
เคยครับ
โอ้ยเห็นแล้วอยากกิน
อืม บีบมะนาวหน่อยครับ นี่แบบนี้ครับผม
กินข้าวด้วยกันคำใหญ่ๆคำโตๆไปเลยลูกโอ้โห
อืม
อร่อยไหม
อร่อยมาก ต้องบอกว่าพอเอาข้าวมาผัดกับตัวพริกเผาครับแม่
อือหือ
มันแบบลงตัวมากนะฮะ แล้วแบบได้รสชาติของตัวพริกเผาแล้วมี
อืม
texture ในการที่เราได้เคี้ยวด้วย
อืม
นะฮะ แล้วลงลงตัวกับปลาสลิดมาก
ข้าวมัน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 มีคุณภาพตรงที่มันซึมรสเข้าไปซึมรสใช่ไหม
อ่า เวลาเราผัดอะไรลงเข้าไปใช่ไหมฮะ
อ่าเราผ่าซึมรส
ตัวข้าวนะครับผมร่วนเป็นเมล็ดนะฮะผมแล้วก็ไม่แฉะเลย
อืม
perfect มาก
ใช่
คืออร่อยมากทุกคน
มากินกับปลาสลิดอร่อยนะกินเร็วๆเข้าแม่อยากกินแย่แล้วอืมคือเข้าปากปุ๊บเนี่ยส่วนใหญ่แล้วเรากินข้าวทั่วๆไปข้าวผัดบางทีก็เออน้ำมันมันเยิ้มไป
อร่อยมาก อ่าใช่
ข้าวมันกอดกันแต่อันนี้ไม่ใช่บอกเลยว่าสัมผัสแรกเข้าไปคือหอมก่อน
ครับ อืม
มันหอมหอมทุกสิ่งทุกอย่างที่เราเราผัดลงไปนะหอมกระทะส่วนข้าวเนี่ยมันเรียงเม็ดกันมันไม่กอดกันแล้วเข้ากันดีมากเลยกับปลาสลิดกับน้ำพริกเผา
โอ้โห perfect มากเลยอ่ะ
โอ้โหสูตรนี้รับรอง
สุดมากครับ
กินแล้วอยากกินเรื่อยๆอยากกินกินต่อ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 ไปหลายๆคำเลย
อร่อยอ่ะ
อร่อยไหมลูก
อร่อยครับ
รู้ไหม เพราะอะไร
เพราะอะไรครับ
เพราะข้าวพนมรุ้งเชฟยังชัวร์ทุกครัวมั่นใจจ้า อย่าลืมนะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe กดกระดิ่งกิ้งกิ้งกิ้งในเพจพนมรุ้งไลฟ์ด้วยนะจ๊ะ
ครับผมฝากด้วยครับ ครับผม
แล้วหนูมีอะไรจะฝากพวกแฟนเพจไหม
ก็ฝากเนื้อฝากตัวด้วยแล้วกันครับผม
โอ้โหฝากได้ไหมเนี่ย ฝากเนื้อฝากตัวเนี่ยอ่ะ
ครับผมก็ฝากละครด้วยครับ เดี๋ยวมีละครให้ดูทั้งสองเรื่องนะครับ ปีนี้ก็มีรอยรักรอยบาปทางช่องเจ็ดนะครับ แล้วก็บ้านอิทธิฤทธิ์นะครับผมทางช่อง Workpoint ครับ ฝากด้วยครับ
โอ้โห น่ารัก อย่าลืมนะ แต่ที่แน่ๆพนมรุ้งไลฟ์อ่ะ ต้องกดนะต้องกดดูเขานะ
ได้เลยฮะเดี๋ยวไปกดติดตามเลยวันนี้
ใช่ เทคนิคเยอะแยะ เทคนิคการทำอาหารเยอะแยะมากมาย อย่าลืมนะจ๊ะ บ๊ายบาย
บ๊ายบาย สวัสดีครับ
ข้าวพนมรุ้งเชฟยังชัวร์ทุกครัวมั่นใจ